ใครกินมาม่ามันมีกล่อง
กล่องหนึ่งอะ
ไม่มีกล่องหนึ่งอยู่ข้างนอก
นึง
ไปไปเอาไปเอา
เอาป่ะมิน
อืม
ไปเอาใช่
ไม่เป็นไรมินมินน้องไม่เอาละ น้องไม่เอาแล้ว น้องไม่เอาแล้ว
โถ
รักเขาไงให้อยากหยิบให้ รักเขา น้องหิวข้าวมาก กินเก่งมาก อย่าอย่าทิ้งช้อนนะช้อนมีค่า นั่นอะไรอ่ะทำไมดูสีมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ใช่
อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยนะกินไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องนี้
กินเหมือนกันร้านเดียวกัน
พูดกับเพื่อน
<laughs>
ข้าวผัดอะไรใส่อันนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หอมหัวหอม
ไปเอาไปเอาผัดมาม่าไปเอาผัดมาม่า เอาเอา
โอ้โห
คะ
คะ
ไหนที่เราไม่ชอบเราแค่เกลียด
โอ
อุ้ย
้ ไหนไหนขออีกรอบชาอะไรนะ
อะไรที่เราไม่ชอบเราก็แค่เกลียด
เออ
แล้วหนูไม่ชอบพี่บีพี่ไปดิ
ถ้าไม่
วันนี้พี่เชอรี่ไม่มาหรอ
นัด นัด
มาพี่เชอรี่มา
ไม่เอา เล่นดิ
เฮ้ยไม่เอา
วันนี้วันเกิดพี่
โอ้ยไงไม่มาหรอ
มามานี่
ไหนอ่ะ
ติดติด
แล้วเขาออก
ติดริมฝีปาก
เรียกเลย
จะมาจะ
โอเคเรียก
ตามให้หน่อย
แต่แต่ว่าพี่เชอรี่ดูไลฟ์อยู่นะตอนนี้ เชอรี่อยู่ไลฟ์ไหนคะ
อิ่มแล้วเหรอ
มันแม่มันแม่อร่อยเหรอ แล้วมาม่าไหมล่ะ
เอามาม่าไหม
มันมีอีก
มันอยู่แค่ตรงนี้เองตรงป้ายนะ
กินหน่อยไหมจะได้
เอาแม็กไหม
จะได้ไม่งง
เอาแม็กมิน
นักเก็ต
ก็ตอนแรก
เอาแม็ก
นักเก็ต
จะถามแล้วก็
เอาแม็ก
ไม่สนใจไง
นักเก็ต
เออ
เอาอะไร
เอาแม็กอะไรไม่เขากินแฮมเบอร์เกอร์เปล่า
เอาแฮมเบอร์เกอร์หรือเอานักเก็ต เอาแฮมเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์แบบเอาเบอร์เกอร์
อะไรอีกไหม
เบอร์เกอร์
อะไร
เป็นไฟไหมเบอร์เกอร์ปลา
ฮะเบอร์เกอร์ปลา
พี่มีซื้อเป็นชุดมาก็ได้ค่ะเบอร์เกอร์ปลา
ชุดเบอร์เกอร์ปลากับนักเก็ตไก่ ชาลอตบอกขอภายในห้านาที
เออ ห้านาที
นักเก็ตปลานักเก็ตปลา
มีนเร็วกว่านี้
มีเร็วกว่านี้ห้านาที
ไม่ต้องรีบไปลบ แกล้งแฟนคลับ
ไม่ได้แกล้งเรารักเขา
เขาวิ่งจริงอะนะ
Tell me the truth ร้อน
เอามา
พี่ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พัดลมมา
เอามาจะจะอะไร
พี่อะ
ทำงานก่อนเดี๋ยวพาไปทำงาน
โอ้ย
ไปยืนถ่ายรูปกันดีกว่า
เอาไว้เอาไว้นั่นแหละ
เอาตรงไหนลูก
ถ่ายรูปพี่พี่จอย พี่จอยไม่ย้อนเหรอ
ทำไมมันมืดจังวะ
ชาต้องอยู่ฝั่งนี้ถึงจะสวย
แต่ว่ามันไม่สวยตรงเนี้ยมันก็มุมนู้นถึงจะสวยแต่ว่า
แต่ก็หน้ามืดเหมือนกัน แต่ข้างล่างข้างหลังเป็นก่อสร้างนะ
ได้น่าจะถ่ายไม่ได้
ต้องแหวกกลางเหรอ ทำไมอ่ะย้อนแสงปะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอบคุณค่ะอุ้ยอีกรอบได้ไหมอ่ะไม่ได้ถ่าย
หนึ่งสอง
Tell me the
วัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ
สามสองสาม
เฮ้ขอบคุณค่ะ
ไม่มีคนรับแบบเมื่อวานนะ
อุ้ย ไม่แข็งไม่แข็งมันโยกแล้ว
ย้อนแสง
ข้างในจะเย็นกว่าปะ
ย้อนปะ ใครร้อน
เฮ้ยปากแตกอ่ะ ทำไม
ฝากไลค์
โอ้ยเอามานี่นี่ยายอะไรให้ก็ได้มา
หรืออะไรให้คนเห็นหน้าตัวเองไง
ปล่อยปล่อย ชีวิต เหมือนลูกเป็ด
อย่างดื้อ
นี่ไงลุงยาสว่างเลยเนี่ย
เอามา
ไม่สวยอ่ะ
สวยหมดสวยหมด
สวยมากจากใจคนสวยด้วยกันสวยอ่ะ
แล้วตรงไหนอ่ะ
รุ่นไหมป้าย เอ็ม จี ไอ เลยไหม
แสบตา เอ้า น้องมีงานที่นี่ค่ะ เอ็ม จี ไอ Hall อะไร คุยหน้าหน้า
เก้าอี้ อะไร
อะไรวะ
อีกรอบนึง
ยังไงนะจะซีนบันไดเหรอ ชีวิตกูน่าจะซีนบันได มันไหนไหนว่า ระวังนะ
ยังไงนะคะ
น่าจะซีนบันได หรือเปล่า เฮ้ยตะกล้องใครเข้ามาตะกล้อง
มันเป็นเจ็ดสิบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายตาม ระวัง ไปก่อนลงไปก่อน นัดแก นัดแกแกต้องขึ้นสวนน้องเว้ย อะไรของเขาวะ เฮ้ยช่วยซีนนี้ อีกอีกนิดนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไปด้วยนะ
เอาใหม่ลงไปเริ่มใหม่ลงไปเริ่มใหม่ ไม่ได้แกล้งน้อง
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง ห้าสี่สามสอง action
คลิปลูกคลิปคลิปคลิป
สวย
ไม่เหมือนทองทองกวาวเข้าเมือง
เอาอีกเอาอีก
สนุกดีนะอีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบได้ไหม
รอบได้ไหมทำไมทำไม่ซูมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
นี่ไงอีกรอบนึง
จากคูณสองค่ะคูณสามให้มันใกล้
ค่ะ
ค่ะ
ได้อีกรอบนึง เก่งมาก
จริงเหรอ
<laughs> พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
ใส่ wristband ได้เลยนะคะ ไปแล้วขวามือนะเดินไปห้าสี่สามสองหนึ่ง
อย่าดิ
มันติดเราปะวะ
อุ้ยลืมอะไรไม่ใช่ถ่ายคลิป มันแล้วมันติดพวกฉันไหม
โอ้ย
แล้วเมื่อกี้หน้ากูกั้นมากเลยอุ้ยคนลืมว่าอะไรอยู่หน้าหน้ามีกั้นมาก
ดูแล้วได้เพลงประกอบแล้ว
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไหวแล้วมาเนี่ย ไร
ใช่ so sorry นะ
so sorry นะ
โอ้ยเจ็บเข่า
สีแดงคือ
เข้าไป อยู่ข้างในเดี๋ยวเขาก็ดู เอาไว้เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า เห็นเขาบอกว่าน้องไม่ได้ร้องอะไร
จะซื้อเลยยังไงพี่ปอหนูจะได้กลับ
เอ้า ถ้าจะมีไลฟ์ต่อไม่ใช่หรอ
หนูต้องอยู่นี่มันมีมีอะไร
ไลฟ์ทุ่ม
ไลฟ์สามคนไง
สามคนอ่ะ ไหนบอกจะไม่ทำหน้ามีม
เออใช่
โอ้โห โอ้โห ขอร้องแบบนั่งนั่งนั่ง
ไหนบอกไม่เป็นคนตลกไง
เอออุ้ยอุ้ย
เป็นคนสวยเป็นคนสวย
เอาแล้ว
คนสวยสวยมาก ไม่พูดดีกว่า กูไม่พูดแล้ว
ใช่สิ
อุ้ย
สองปีสามปีเป็นอย่างนี้เลย
เออ อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
วันนี้ทำอะไรตลก
จะลองส่งจูบให้เรา
ไม่มีใครดีเท่า
อุ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวก็หายเอง
แม็กโดนัลล์นะ
ถ้าต้องนั่งไหม อุ้ยถ้าเรานั่งมันก็จะดังกอกนิดนึง โอ้ย เฮ้ย เรานั่งเป็นวงเลยอ่ะ พี่อันพี่อันเอาไม้นั่นให้หน่อย นั่นแหละข้างหน้า
เอาเพลงนี้แหละดูตรง
ไม้สีคู่อยู่ไหน
อุ้ยอะไรหนูนั่งทับอะไร
เมื่อไหร่จะเข้า นานแล้วนะ
รอมากี่ปีละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมดไปหลายบาทแล้วนะ อะไรนะ
หัวสั่นแล้วนะ
ต้องซื้ออีกใบนึงเดี๋ยวเข้าเลย พูดอย่างนี้ไปหลายรอบแล้ว
เข้าที่บอกคือเข้าตัวเองนะเข้าไม่เข้าตัวนี้
เข้าเหนือ
ถูกต้อง
เฮ้ยมีใจก็บอกอย่าแอบมอง
อุ้ยโอเคไหม
ปรับดีได้นะใช่เหมือนกันเออ
อย่านะ โดนนะ
อันนี้เราบอกที่เราบอก
ตักได้หกชิ้นนะ ชิงชิงมาแล้ว ชิงชิงมาแล้ว
ชิงชิงมา
ตัวโตแล้วนะ
เห็นคลิปไม่ค่อยกระเตงกระเตง
โอเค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 
อุ้ยอุ้ยความลับ
อุ้ย
ปวดหัวทำไมคะ
ผมเพิ่งถอดได้ช่อน
บ๊ายบายนะ ได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เนี่ยมาสบายเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย น่ากลัว
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันอ่ะต้องเราต้องรอใช่ไหม
ต้องรอเปล่าล่ะ